เข้าบ้านใหม่อย่าใช้ไม้กวาดเก่า รวมความเชื่อสนุกๆเกี่ยวกับไม้กวาด ไม้กวาดอยู่คู่โลกมานานแสนนาน เป็นสัญลักษณ์ของการทำงานหนัก โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงรักความสะอาดที่ต้องจับไม้กวาดทุกวัน แต่เนื่องจากงานของไม้กวาดนั้นมักจะเป็นการกวาดเอาสิ่งสกปรกออกไป ไม้กวาดจึงถูกโยงเข้ากับการนำออกไปซึ่งสิ่งไม่พึงประสงค์ ความทรงจำของฉันกับไม้กวาดนั้นยังฝังใจ ในสมัยยังเด็กที่ไปฮ่องกง เพื่อนของญาติผู้ใหญ่ไปวอแวกับแม่ค้ามากไป สิ่งที่นางทำคือเดินไปหลังร้านแล้วหยิบไม้กวาดใหญ่เบิ้มมา กวาดกวาดและกวาดด้วยอาการที่มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าไล่ ราวกับเพื่อนของญาติผู้ใหญ่ฉันเป็นสิ่งไม่พึงประสงค์ที่ต้องการจัดออกจากร้าน ในวันตรุษจีน ชิวอิดที่เป็นวันถือของคนจีนนั้น นอกจากจะมีความเชื่อว่าต้องพูดแต่เรื่องดีหรือห่ออ้วยแล้วยังต้องหยุดจับไม้กวาดทำงานหนึ่งวัน เพื่อเอาเคล็ดว่าตลอดปีจะมั่งมีสีสุข ไม่ต้องทำงานให้เหน็ดเหนื่อย ยิ่งกว่านั้นการลุกขึ้นมาปัดกวาดในวันมงคล ถือเป็นการกวาดเอาสิริมงคลออกไปนอกบ้าน แต่ถ้าเผลอจับไม้กวาดขึ้นมาในวันถือก็ไม่เป็นไร แก้เคล็ดด้วยการกวาดฝุ่นไปกองไว้มุมหนึ่งก่อน อย่าเพิ่งโกยฝุ่นหรือปัดกองฝุ่นนั้นออกไปจากบ้าน ความเชื่อเรื่องไม้กวาดนี้คล้ายๆกันในหลายประเทศ ไม้กวาดถูกเกี่ยวโยงกับความเหนื่อยยาก แต่เป็นความเหนื่อยยากเพื่อที่จะนำสิ่งไม่ดีออกไปให้พ้นชีวิต ตำราทำนายฝันบอกว่า หญิงชายใดฝันว่าได้จับไม้กวาด ทายว่าจะต้องเหนื่อยในหน้าที่การงาน แต่จะได้รับโชคลาภภายหลัง มาดูกันว่ายังมีความเชื่อในเรื่องไม้กวาดยังไงกันอีก หนึ่ง ใช้ไม้กวาดกวาดไปทางประตูหน้าไม่เพียงกวาดโชคลาภออกไป แต่ยังขับไล่เพื่อนที่ดีที่สุดไปจากชีวิต สอง พาดไม้กวาดบนไหล่จะโชคร้าย สาม กวาดพื้นตามหลังใครคนนั้นจะหายไปจากชีวิตคุณ สี่ ตีคนอื่นด้วยไม้กวาดคนนั้นจะประสบเคราะห์หนักอาจถึงขนาดต้องติดคุก ห้า ถ้าเดินอยู่แล้วมีไม้กวาดตกมาขวางทางจะโชคร้าย หก ถ้าเจอไม้กวาดวางขวางประตูอยู่แล้วให้หยิบมันขึ้นมาจะโชคดี เจ็ด ควงไม้กวาดเหนือศีรษะหลายรอบเป็นการเรียกฝนให้ตก แปด ถ้าฝนตกฟ้าคะนองแล้วกลัวจะเกิดฟ้าผ่าให้เอาไม้กวาดไปวางหน้าบ้าน เก้า เด็กงอแงไม่ยอมนอนให้เอาไม้กวาดเล็กๆไปวางไว้ใต้หมอนเด็กจะหลับปุ๋ยเลิกโยเย สิบ เข้าบ้านใหม่ให้นำไม้กวาดใหม่และขนมปังเข้ามาในบ้านก่อนอย่างอื่นจะเป็นการนำโชคดีเข้าบ้าน สิบเอ็ด เข้าบ้านใหม่ห้ามใช้ไม้กวาดเก่าจะนำพลังงานลบจากบ้านเก่าเข้ามาบ้านใหม่ นอกจากเรื่องโชคดีโชคร้ายยังมีความเชื่อที่น่าสนใจโยงไม้กวาดเข้ากับเรื่องความรักอีกด้วยโดยธรรมเนียมของชาวเวลจะเชื้อเชิญให้บ่าวสาวจับมือกันกระโดดข้ามไม้กวาดก่อนเข้าบ้านเพื่อนำโชคลาภเข้าบ้านใหม่ ส่วนคนโสดให้กระโดดข้ามไม้กวาดเก้าครั้งพร้อมอธิษฐานให้เจอเนื้อคู่จะได้เจอคนรักสมใจ ปิดท้ายด้วยความเชื่อเรื่องไม้กวาดที่ชอบมากๆเขาบอกว่าถ้ามีแขกที่คุณไม่ชอบมาหาที่บ้านให้วางไม้กวาดหงายขึ้นไว้ตรงประตูปลายไม้กวาดตั้งขึ้นแขกไม่พึงประสงค์ของคุณจะกลับบ้านไวขึ้น